วิชานาฏศิลป์
สวัสดีค่ะ นักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชานาฏศิลป์ พบกับคุณครูเบญจมาศทองลือ หรือคุณครูนุ่นนั่นเองค่ะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องนาฏศิลป์พื้นเมืองภาคเหนือไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องนาฏศิลป์พื้นเมืองภาคกลางค่ะ จะเป็นอย่างไรและมีอะไรบ้างนั้น เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
นาฏศิลป์พื้นเมืองภาคกลาง โดยธรรมชาติภาคกลาง ภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำหลายสาย เหมาะแก่การกสิกรรมทำนาทำสวน และเป็นศูนย์รวมของศิลปะวัฒนธรรม การแสดงจึงออกมาในรูปแบบของขนบธรรมเนียม ประเพณี และการประกอบอาชีพ เช่น เต้นกำลำเคียว เพลงเกี่ยวข้าว เพลงเรือ เพลงฉ่อย เพลงอีแซว ลิเก ลำตัด กองยาว เถิดเทิง เป็นต้น ประชาชนอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ จึงมีการเล่นรื่นเริงในโอกาสต่างๆมากมาย ทั้งตามฤดูกาล ตามเทศกาล ตลอดจนตามโอกาสที่มีงานรื่นเริง เราไปดูตัวอย่างการแสดงนาฏศิลป์พื้นเมืองภาคกลางกันเลยนะคะ รำเถิดเทิงกองยาว รำเถิดเทิงหรือรำกองยาว เป็นศิลปะการละเล่นและร่ายรำ ประกอบการตีกองยาว ที่นิยมเล่นกันในภาคกลาง นิยมแสดงในงานรื่นเริงงานบุญต่างๆ ต่อมากรมศิลปากรได้ปรับปรุงรูปแบบการแสดงให้มีแบบแผนมากขึ้น เรียกว่ารำเถิดเทิง เราไปดูตัวอย่างการแสดงรำเถิดเทิงกันเลยนะคะ เต้นกำรำเคียว เป็นการแสดงที่สะท้อนถึงการประกอบอาชีพทำนา แสดงถึงการช่วยเหลือ ความสามัคคีในการทำงานร่วมกัน ลักษณะการแสดงเป็นการร้องโต้ตอบกันระหว่างชายหญิง ในลักษณะเกี้ยวพาราสีกัน เราไปดูตัวอย่างการแสดงเต้นกำรำเคียวกันเลยนะคะ
มากันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่มามาหรือมาแม่มา มาเถิดนะแม่มามาหรือมาแม่มามาเถิดแม่นุชน้องพี่จะเป็นของให้น้องเป็นปี ต่อยตริดติดตอดน้ำแห้งน้ำหยอดที่ตรงลิ้นปีมาเถิดนะ แม่มามาหรือมา แม่มามาเต้นกำยำยา กันในนานี่เอ้ยเฮ้ยเอ้ยนี่เอ้ยมาเต้นกำยำยา กันในนานี่เอ
มากัน้เถิดนายเอ๋ยเอ๋ยราพ่อมามาหรือมา
ย
พ่อมาฝนกระจายปลายนาแล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่ยเออเอออย่างไรเอ่ยฝนกระจายปลายนาแล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่
ไปกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่ไปไปหรือไป
ย
แม่ไป ไปชมนกละกันทีในป่าไปชมพฤกษากันทีในไพร ไปชมนกละกันทีในป่าไปชมพฤกษากันทีในไพรไปชมชะนีผีไพรเล่นที่ในดงเอ๋ยเอ๋ยดงเอ๋ยไปชมชะนีผีไพรเล่นที่ในดงเอ
ไปกันเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยราพ่อไปไป
๋ย
ถ้านักเรียนเข้าใจเรื่องนาฏศิลป์พื้นเมืองภาคกลางแล้ว เราไปทำการบ้านกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
ให้นักเรียนบอกชื่อการแสดงนาฏศิลป์พื้นเมืองภาคกลางที่นักเรียนชื่นชอบมาคนละหนึ่งการแสดงค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย